คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีล้วนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่องป๋าปอนนะครับ ทุกคนก็โอเคนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป๋าปอนพีเจนะครับเออวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมลิงนรกอีกแล้วนะครับ เออมา ก็เป็นเกมใหม่นะครับของค่าย พี จี นะครับ เมื่อวานผมก็โดนไปนะครับสำหรับเกมลิงอะไรนะลพบุรี <laughs> เอามา ก็จะขอซื้อที่เบสสิบแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปเจ็ดร้อยห้าสิบเลยนะ ก็เมื่อวานเราก็โดนกันไปนะครับ เราก็พักคลิปไว้นะ อ่ะโอเคนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอ้โห scatter เยอะจัดนะครับ วันนี้สอง สี่ หก เจ็ด scatter นะครับทุกคนโอ้โห อ่ะโอเครู้เรื่องนะครับ มาอย่างเด็ด โอ้โห scatter เยอะจัดนะครับนะ ก็ใครที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ อยากให้ผมมาเล่นเกมอะไรดูนะครับของค่าย พี จี เนาะก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผม อ่ะโอเค เออ ลิงลพบุรีนะครับ อันนี้มันหัวหน้าเผ่าเลยหรือเปล่า <laughs> หัวหน้าเผ่าลิงลพบุรีนะครับโอ้โห อ่ะโอเค โอ้ยว้าวรัวๆนะครับ อ่ะร้อยห้าสิบ โอ้โห น่าจะโดนแต่ไม้แรกเลยวันนี้ อะไรกับเนี่ย อ่ะเหลือหมุนสุดท้ายนะครับทุกคน ปั๊บก็ไป เออ สวย โอเค จังหวะนี้มีวาย เฮ้ย แจ๋ว ปั๊บก็ไปแปดร้อยกว่านะครับ สวยงามครับ โอ้โห เกือบไม่รอดนะครับสำหรับเกมลิงลพบุรีนะครับ <laughs> อะไรกับเนี่ย อ่ะโอเคนะครับ หัวหน้าลิงมาเองเลยนะครับสำหรับวันนี้เออของแท้ อ่ะกดหยุดไปเลยดีกว่านะครับทุกคนนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับโหยเกมใหม่นี้ต้องยอมรับว่าภาพสวยมากนะครับของค่าย พี จี นะครับเนาะ ก็ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรดูนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม อ่ะสิบหกหมุนนะครับทุกคนจบกันมาที่เท่าไหร่วันนี้หนึ่งพันสี่ร้อย ยี่สิบเจ็ดนะครับมา รอบนี้เราต้องซ้ำอีกรอบนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบเหมือนเดิมนะครับเผื่อมันจะโดนนะ มา มารอบนี้ห้า scatter นะครับผม สิบสองหมุนนะครับมา ก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม โอ้โหดูวายมา มาแบบนี้ของแท้นะครับ เคช่องสองเอ้ย อ่ะสวยครับ โอ้โหมันต้อง combo ต่อเลยครับเพราะว่าตัวคูณนะครับจะขึ้นตาม combo เลยครับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเออ เอาแล้วทุกคนเอาแล้วว้าวเยอะจัดนะครับอะไรกับเนี่ย โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห อ่ะโอเค โดนแบบยับเลยนะครับมามา โอ้โหรอบนี้นะครับสี่ scatter นะครับสิบหมุนนะทุกคน ยิ่งซื้อนะครับ หมุนยิ่งน้อยลงนะครับเออ อ่ะมา อ่ะโอเคนะครับอะไรจะต่อเนี่ย ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ คือมันต้องเป็น Y นะ โอเคสวยเออ โอเคมับก็ไปนะครับสวยงามครับ เอาเรื่อง อ่ะโอเคนะครับ ก็ถือว่ามาแบบสวยๆนะครับอ่ะกดหยุดไปเลยดีกว่านะครับเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผมวัยรุ่นอ่ะโอเคหวานเจี๊ยบครับ รอบนี้ไม่น่าจะโดนนะเพราะว่า มันก็มีทุนกลับมาแล้วนะ ขอกำไรหน่อยเหลือสี่หมุนนะครับไม่รู้จะมาหรือเปล่านะฮะ โอเคปรับก็ไป โอ้โห ไม่ต่อนะครับ นี่ สวย โอ้โห อ่ะโอเคคูณยี่สิบ จังหวะนี้สวยครับ โอ้โหถ้าเป็น เอ มาช่องหนึ่งนะทุกคนโอ้ย บักปอบเลย อ่ะกดจุดไปเลยนะครับแปดร้อยสามสิบเอ็ดนะครับนะ หมุนสุดท้ายนะครับ อ่ะโอเคนะครับสิบหมุนก็จบกันที่หนึ่งพันแปดร้อยนะครับทุกคน โอ้โหมันซื้อไม่ได้นะมันต้องไปเบสยี่สิบนะครับมาวัดกันไปเลยนะครับผม หยุด ก็ห้า scatter นะครับ สิบสองหมุน โอ้โหลิงจะมาไหมเนี่ย โจ๊ะ อ่ะโอเคนะครับเฮ้ย โอ้โหไม่คอมโบต่อนะครับ อ่ะสวยบับเข้าไป โอ้โหไม่คอมโบต่ออะไรครับเนี่ย คือเกมนี้นะครับคอมโบต่อยากมากเลยนะ คือมันต้องเป็น วาย อ่ะเออ เออได้อยู่ โอ้โหดูดิ ไม่ไม่คอมโบต่อเลยนะ โอ้เอาเรื่องนะครับ เออรอดเฉย <laughs> รอดเฉยนะครับอ่ะแปดร้อย อ่ะโอเคนะครับสิบสองหมุนจบกันไปที่หนึ่งพันหกร้อยนะครับโอ้โหตึงจัดนะเกมลิงลพบุรีนะครับมา โอ้โหไม่พอ อ้าว อะไรกับเนี่ย หลุดเฉย อ่ะโอเคนะเมื่อกี้หลุดโอ้โห อ่ะ ถึงกับค้างกันเลยทีเดียวนะครับ อ้าวคลิปค้างนะครับอะไรเนี่ย ก็โอเคไม่ไปต่อดีกว่านะครับทุกคนคลิปมันค้างนะครับตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะมันต้องไปรีใหม่นะครับอ่ะ โอเคนะครับมันเหมือนกับว่าค้างอยู่นะเนี่ยพันหกร้อยสามสิบสองนะครับอ่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่นะครับไปรุ่นคลิปวิดีโอหน้าได้บ๊ายบายครับผมเออ